บทที่ 24 เสียตัว หลังจากวันหยุดผ่านไปพระฝ้ายกับน้องสาวก็ต้องบินกลับเมืองไทยเพียง2คน เนื่องจากแม่ลินดาไม่ยอมให้แม่งามตากลับ ชีวิตแต่ละคนยังต้องดำเนินต่อไปตามวิถีทางและหน้าที่พระฝ้ายขึ้นปี 4 แล้ว ต้องมีออกฝึกงาน ส่วนหนึ่งก็ต้องเรียนปริญญาโทปีสุดท้าย พร้อมๆกับการทำงานในองค์กรการกุศลไปด้วย ต่างฝ่ายต่างก็ต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ดูเหมือนว่าระยะทางและเวลาจะไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อความรักของคนทั้งคู่เลย1 ปีผ่านไป ถึงคราวที่ผ้าฝ้ายต้องไปฝึกงานแล้ว เธอได้ไปทำที่บริษัทอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่แห่งหนึ่ง และดันโชคร้าย เพราะอานนท์ก็ทำงานเป็นวิศวกรประจำที่นั่นด้วย เป็นประจำเกือบทุกวัน ตอนเที่ยงพนักงานร่วมบริษัท มักจะเห็นชายหนุ่มรูปหล่อประจำออฟฟิศเข้ามาเพื่อชวนเด็กฝึกงานคนสวย ออกไปทานข้าวเที่ยงด้วยกัน จะเรียกว่าชวนก็คงไม่ถูก เหมือนมารอไปทานข้าวพร้อมกันมากกว่าพระฝ้ายรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นัก แต่พูดอะไรมากไม่ได้ เพราะพี่ๆที่ทำงานก็เป็นสาวๆ แล้วดูเหมือนจะปลื้มนายอานนท์เป็นอย่างยิ่ง สาวๆครับ ผมมาชวนไปทานข้าวเที่ยง วันนี้ทานส้มตำกันดีไหม เดี๋ยวผมเลี้ยง พี่ที่ทำงานแผนกของพระฝ้ายพร้อมใจกันลุกฮือ ส่งเสียงกรีดกราดเกลียวกราว อานนท์รูปหล่อพ่อรวย คารมดีเอาใจสาวเป็น เขาจึงเป็นที่นิยมชมชอบในหมู่สาวๆ ตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยแล้ว พอมาทำงาน อีกฝ่ายก็เป็นขวัญใจสาวๆในบริษัทต่อ พาฝ้ายได้แต่ส่ายหน้า เธอไม่อยากไป แต่ก็ติดที่พี่ๆในแผนก เคยปฏิเสธไปก็แล้ว แต่พี่ๆก็บอกว่าทำงานร่วมกัน ก็ต้องทำตัวสนิทสนมกลมเกลียว เวลาประสานงานจะได้ไม่มีปัญหา พับฝ้ายก็แค่เด็กฝึกงาน จึงพูดอะไรมากไม่ได้ น้องนนท์คะ วันนี้ก็หล่อเหมือนเดิมเลย เมื่อไหร่จะตกลงคบกับพี่สักที พี่คอยอยู่นะคะ พี่เจน สาวโสดวัย30แซวอานนท์เล่นๆ หวังให้ใครบางคนในห้องนี้โกรธจนหน้าดำหน้าแดง เลี้ยงทุกวันแบบนี้ พวกพี่ก็เกรงใจนะ พี่แจน สาวไม้วัย45 เป็นพี่ใหญ่สุดของแผนกพูดต่อ ไม่เป็นอะไรครับ ผมยินดี แค่สาวๆที่แผนกยอมไปนั่งทานข้าวกับผม แค่นี้ผมก็ดีใจมากแล้วครับ เพื่อนๆออกสายงานกันหมด เหลือแค่ผมเพียงคนเดียว บางทีก็เหงา อยากจะมีคนนั่งกินข้าวด้วย ชายหนุ่มรูปหล่อว่า จากนั้นก็หันไปทางพ่อฝ้าย เธอกำลังนั่งคีย์งานอยู่หน้าคอม จากนั้นเขาก็เดินเข้าไปหา พ่อฝ้าย ทานข้าวกันเถอะ เดี๋ยวคนจะเยอะนะ ลุกเร็วๆสิพ่อฝ้าย ขยันจริงๆเลยเด็กคนนี้ พี่แนน พี่เลี้ยงของพ่อฝ้ายเดินมาที่โต๊ะ แล้วก็ชวนพ่อฝ้ายออกไปกินข้าว เธอได้แต่ถอนใจ จำใจต้องลุก เพราะไม่อยากเสียมารยาทให้ผู้ใหญ่รอนาน จากนั้นสาวๆทั้งแผนก รวมไปถึงนายอานนท์คนรูปหล่อ ก็เดินออกจากห้องไป ปีกไก่ทอดครับน้องฝ้าย ชายหนุ่มตักอาหารให้หญิงสาว อานนท์รู้สึกว่านี่คือโชคชะตาพรหมลิขิต ไม่คิดว่าผ้าฝ้ายจะมาสมัครเป็นเด็กฝึกงานที่บริษัทของเขา เขาเจอเธอที่ลานจอดรถ จำทะเบียนรถของผ้าฝ้ายได้ ก็เลยรอดูว่าคนที่ลงจากรถจะใช่หรือเปล่า แล้วก็ใช่จริงด้วย อานนท์รีบเดินเข้าไปทักผ้าฝ้ายทันที จนรู้ว่าอีกฝ่ายมาฝึกงาน หลังจากวันนั้นถ้าเขาไม่ได้ออกไปไซต์งาน อานนท์ก็จะมาหาผ้าฝ้ายที่แผนก เพื่อชวนอีกคนไปทานข้าวเที่ยง ขอบคุณมากนะคะ ผ้าฝ้ายรับอาหาร เธอกินนิดหน่อย ส่วนมากก็นั่งฟังพี่ๆเมาท์มอยกันมากกว่า สาวๆครับ มีผับเปิดใหม่แถวๆบริษัทเราด้วยนะ ผมได้คูปองส่วนลดค่าอาหาร 50% แต่ปัญหามันมีอยู่ว่ามันจะหมดเขตวันศุกร์นี้ซะแล้วสิ พอดีเลย พวกพี่คิดว่าจะไปเลี้ยงส่งผ้าฝ้ายที่ไหนพอดี อาทิตย์หน้าฝึกงานอาทิตย์สุดท้ายแล้วนะ เป็นป้าแจนที่พูดขึ้น ดีเลยครับ งั้นวันศุกร์นี้เราไปกันเลยไหม ผมจะได้โทรไปจองโต๊ะ เราก็สั่งอาหารเอาไว้เลย ลดตั้ง 50% คุ้มมากเลยนะคะพี่แจน จัดการเลยจ้ะอานนท์ ขอบใจมากนะ แจนยิ้มให้กับชายหนุ่มที่แสนดี คนที่แวะเวียนมาเลี้ยงสาวๆที่แผนกของตนมา3 เดือนแล้ว ของฟรีใครบ้างจะไม่ชอบ ผ้าฝ้ายสะดวกอยู่ใช่ไหมจ๊ะ ได้ค่ะพี่แจน ผ้าฝ้ายเองก็ไม่ขัดข้อง เนื่องจากตนยังเป็นเด็ก ถ้าอย่างนั้นพี่แจนส่งรายละเอียดมาให้ผมเลยนะครับ มีกี่คนอยากทานอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะส่งรายการอาหารให้อีกที เราจะได้จองเตรียมไว้กันเลย เลิกงานก็ไปกันได้เลย หลังจากนั้นบนโต๊ะอาหารเที่ยงก็เต็มไปด้วยเสียงพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน โดยหัวข้อจะเน้นไปที่จะใส่ชุดอะไรไปงานเลี้ยงวันศุกร์ดี หรือไปแล้วจะได้ผู้ชายกลับมาไหม ซึ่งก็เป็นเรื่องตามประสาสาวโสด หนึ่งเตรียมเก็บกระเป๋ากลับเมืองไทย เธอเรียนจบ ปิดเล่มทีซีดและทำรายงานเรียบร้อย แถมยังเสร็จก่อนเวลาตั้ง3 เดือน แม่เลี้ยงคำหวานบินกลับก่อนอาทิตย์ก่อน เพราะเธอสัญญาเอาไว้ว่าจะดูแลตัวเองอย่างดี อีกทั้งหม่ามีก็โทรมาสั่งหนึ่ง ให้ทำยังไงก็ได้ ให้แม่เลี้ยงกลับเมืองไทยให้เร็วที่สุด เพราะหม่ามีนะหรอ ทนคิดถึงคุณแม่ไม่ไหวแล้วนะสิ หนึ่งตั้งใจทำทีสิจบให้เสร็จก่อนใคร แถมผลงานก็ยังออกมาดีอีก และยังผ่านแบบง่ายดายอีก หนึ่งขอคุณแม่กะจะไปอยู่กับผ้าฝ้ายสัก 1-2 เดือน เพื่อรอให้น้องเรียนจบ คุณแม่อนุญาตแบบไม่เต็มใจเท่าไหร่นัก แต่พอออดอ้อนหน่อย แม่เลี้ยงคำหวานก็ใจอ่อน เรื่องนี้หนึ่งไม่ได้บอกผ้าฝ้ายหรอก ตั้งใจจะไปเซอร์ไพรส์ ว่ายังไงสอง พี่หนึ่งเมื่อไหร่จะกลับเนี่ยขี้เกียจเฝ้าผ้าฝ้ายให้แล้วนะ คุณสองบ่นพี่สาวช่วงนี้สองต้องออกไปโปรโมทสินค้าตามต่างจังหวัดอยู่ตลอดหลังจากเข้าวงการบันเทิงมาได้เกือบปีเส้นตายที่หม่ามีกำหนดให้ฟ้าก็เข้าข้างสองสักทีสองดังเปรี้ยงในบทของเลสเบี้ยนสาวตัวสูงชื่อของสองเป็นกระแสตามโลกออนไลน์ได้รับฉายาว่า หลัวแห่งปีทั้งสาววายและยูริด้วยขาที่สูงยาวเข้าตาเอเจนซี่บริษัทกางเกงยีนระดับโลกซึ่งเข้ามาทำการตลาดในไทยจึงได้จ้างสองเป็นพรีเซนเตอร์ใหญ่ตอนนี้สองต้องเดินสายโปรโมทถ่ายละครเรื่องใหม่ไหนจะต้องตามดูแฟนสาวของแฝดพี่อีกนั้นทำให้สองเหนื่อยจนสายตัวแทบขาดแรกๆตอนช่วงเรียนการแสดงกับช่วงเรียนจบสองก็เดินเตะฝุ่นแคสงานไปเรื่อยก็ยังพอมีเวลาตามดูผ้าฝ้ายให้กับพี่หนึ่งแต่พอเริ่มมีงานเข้ามาแล้วสองก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นักสองจึงใช้เงินแก้ปัญหามันซะเลยด้วยการจ้างสำนักงานนักสืบเอกชนมาดูให้แทน นายอานนท์นั่นยังเกาะแกะแฟนพี่หนึ่งไม่เลิกเลยนะคนของสองรายงานมาเราก็จะมีงานเลี้ยงส่งผ้าฝ้ายวันศุกร์นี้หลังเลิกงานที่ผับที่นายอานนท์นั่นแนะนำวันศุกร์งั้นเหรอพี่ไปถึงไทยวันศุกร์พอดี ดีเลยระวังในนั่นหม่อมเล่าแฟนพี่ล่ะ สองเตือนพี่สาวจากประวัตินักสืบรายงานมาอานนท์ตามจีบตามตื้อผ้าฝ้ายตั้งแต่มหาวิทยาลัยแล้วแต่ผ้าฝ้ายไม่เล่นด้วยมันก็คงอยากได้มากจนตัวสั่นอะไรได้มายากๆมันก็ยิ่งท้าทายไม่ใช่หรอ ขอบใจมากนะสองอย่าลืมส่งที่อยู่ผับให้พี่ด้วยนะ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยเห็นคุณแม่บอกว่าโหมงานหนักเลยนี่ สองกำลังจะตายอยู่แล้วพี่หนึ่งตอนเช้าออกกำลังกายสายมาก็เข้ากองละครวันต่อมาก็ออกต่างจังหวัดไปโปรโมทสินค้า ถ้าไม่ไหวก็แค่หยุดนี่นา หม่ำมีจะได้เอาสองตายนะสิโทษฐานเหยียบขี้ไก่ไม่ฟอไม่เอาด้วยหรอกคงต้องรออีกสักพักก่อน มีอะไรก็โทรหาพี่นะพี่เป็นห่วงแล้วเจอกันที่ไทย ค่ะขอบคุณค่ะคุณพี่สาว สองรับคำก่อนจะกดวางสายไปหนึ่งรีบเก็บของต่อให้เสร็จอีกไม่ถึง10 ชั่วโมงเธอต้องไปขึ้นเครื่องแล้วทั้งดีใจและตื่นเต้นที่หนึ่งจะได้กลับบ้านสักทีหนึ่งอยู่ที่นี่มา10 กว่าปีแล้วจากบ้านจากแม่แม่จากคนรักมาไกลนานเกินไปแล้วถึงเวลาต้องกลับไปทำหน้าที่ของตัวเองสักที วันนี้ทั้งวันหนึ่งไปพบทีน่าตามที่ได้นัดหมายกันไว้ และทีน่าก็ขอโทษเรื่องที่เกิดขึ้นอีกครั้ง เพราะมันเหมือนกับยังมีเรื่องค้างคาใจทีน่าอยู่ หนึ่งทำได้แค่ให้อภัยอีกคน ส่วนความรู้สึกผิดที่ติดค้าง ก็คงต้องให้เจ้าตัวจัดการปัญหาเอง ทีน่ารับปากว่าจะไม่มาเจอหนึ่งอีกเลยตลอดชีวิต อีกทั้งต้องไปเฝ้าเจสสิก้า ไม่ให้มาวุ่นวายกับหนึ่งและครอบครัวอีกเลย หลังเกิดเรื่องหนึ่งให้การกับตำรวจว่าเธอโดนเจสสิก้าลักพาตัว ส่วนทีน่าคือคนที่ช่วยหนึ่งเอาไว้ ทำให้ทีน่ารอดตัว ส่วนเจสสิก้าไม่รอด โดนจับขังคุกหลายปี เช้าวันศุกร์แล้ว ทุกคนที่บริษัทดูสดใสกว่าปกติ วันนี้แต่ละคนเตรียมหาชุดที่จะใส่ไปเที่ยวมาด้วย ผ้าฝ้ายเองก็โดนบังคับว่าให้หาชุดสวยๆมาเปลี่ยน เพราะจะให้ใส่เครื่องแบบนักศึกษาก็คงไม่เหมาะสมเท่าไหร่นัก กับสถานที่ที่จะไป ผ้าฝ้ายบอกหนึ่งไว้แล้วว่าวันนี้จะไม่ได้โทรหาอีกคน เนื่องจากเธอมางานเลี้ยงส่ง พอดีกับที่หนึ่งบอกว่า 2-3 วันนี้จะยุ่งมาก และจะไม่ได้โทรหา ทั้งสองเลยได้แค่แชทคุยกัน หลังเลิกงาน สาวๆในแผนก10 กว่าคนก็ต่างเปลี่ยนชุดและแต่งหน้า ผ้าฝ้ายแค่เปลี่ยนชุด เป็นเดรสน่ารักธรรมดา เธอไม่ได้อะไรมากมายนัก ผิดกับพี่ๆ ซึ่งแต่งหน้าและแต่งตัวกันตั้งแต่ 5 โมงเย็น ตอนนี้จะ 1 ทุ่มแล้ว ก็ยังแต่งไม่เสร็จสักที ผ้าฝ้ายเลยทำหน้าที่ช่วยคนโน้นคนนี้แต่งตัว จนกระทั่งทุ่มครึ่ง สาวๆในแผนกก็ลงมาที่จอดรถ มาแล้วเหรอครับสาวๆ อานนท์ทักทาย ทว่าดวงตาเขามองเพียงแค่ผ้าฝ้ายเท่านั้น ไม่ว่าผู้หญิงคนอื่นจะแต่งตัวสวยแค่ไหน แต่ผ้าฝ้ายของอานนท์ก็สวยที่สุด อีกคนแค่ใส่ชุดกระโปรงน่ารักสมวัย หน้าตาไม่ต้องแต่งมากมายก็ดูพอดีลงตัวไปหมด ถ้างั้นขึ้นรถแล้วก็ขับตามผมมาได้เลยนะครับทุกคน ผ้าฝ้ายนั่งไปกับพี่ไหมครับ ชายหนุ่มชวนหญิงสาวที่เขามาดหมายว่าคืนนี้จะต้องตกเป็นของตน หลังจากที่อานนท์เฟ้นหาโอกาสมานานแสนนาน ไม่ค่ะ ฝ้ายเอารถมาเอง ขอบคุณนะคะ ผ้าฝ้ายปฏิเสธชายหนุ่ม จากนั้นขอแยกตัวไปขึ้นรถ ก่อนที่รถทุกคันจะขับมุ่งหน้าไปยังสถานที่ที่ได้นัดหมาย ผับกึ่งร้านอาหารตั้งอยู่ใกล้บริษัท อานนท์จองห้องเอาไว้แบบพิเศษ เมื่อทุกคนทยอยมาถึง อาหารก็ค่อยๆทยอยลงเสิร์ฟ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ แอลกอฮอล์ และสาวๆทุกคนก็ดูเหมือนจะไม่มีใครไม่ดื่ม ยกเว้นเพียงผ้าฝ้ายเท่านั้น คืนวันศุกร์แถมยังหยุดยาวไปถึงวันจันทร์ ทุกคนจึงอยากสนุกให้เต็มที่ เพราะต้องเร่งปิดโปรเจกต์ใหญ่ของแผนก ซึ่งทุกคนก็ต่างทำงานหนักมานานแล้ว เอาทุกคนชนเลยจ้าแด่ผ้าฝ้ายน้องรักที่มาช่วยงานพี่ๆทำโปรเจกต์ใหญ่จนเสร็จแล้วก็อาทิตย์หน้าก็จะฝึกงานเสร็จแล้วขอบใจมากนะจ๊ะผ้าฝ้าย เป็นป้าแจนพี่ใหญ่สุดของทีมที่พูดขึ้นก่อนจะยื่นแก้วมาชนกับน้องๆทุกคนซึ่งก็ร่วมใจชนแก้วกัน ชนชนชน เหล่าสุภาพสตรีประจำออฟฟิศพากันยกแก้วชนกับหัวหน้าเราก็ยกแก้วให้ผ้าฝ้ายเด็กสุดสวยประจำแผนก เสียงเพลงเสียงพูดคุยอาหารอันเลิศรสพร้อมด้วยบรรยากาศที่เป็นใจนั้นทำให้ทุกคนเริ่มมีอาการมึนเมากันแล้วอานนท์รับหน้าที่ชงเหล้าเขาเติมแอลกอฮอล์ให้ทุกคนเองกับมือเห็นแก้วของใครพร่องหน่อยไม่ได้ชายหนุ่มจะรีบเติมให้ทันทียกเว้นเพียงผ้าฝ้ายที่กินน้ำอัดลมเท่านั้นจนกระทั่งเวลา4 ทุ่มคนบางคนก็เริ่มคอพับคออ่อนคนคอแข็งก็ยังคงนั่งดื่มต่อไปเพราะร้านนี้ปิด5 ทุ่มตรง ป้ายพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ พี่แนนที่นั่งข้างกันพูดขึ้น ให้ฝ้ายไปเป็นเพื่อนไหมคะพี่แนน ถ้าฝ้ายเป็นห่วงรุ่นพี่เธอจึงอาสาจะไปเป็นเพื่อน ไม่เป็นไรจ้ะดูพี่เจนไว้ให้พี่หน่อยเราก็นั่นซบอานนท์จนจะสิงร่างกันอยู่แล้ว แล้วแนนก็เดินจากไปส่วนผ้าฝ้ายได้แต่อ้ำอึ้งใครจะกล้าไปยุ่งล่ะพี่เจนดุจะตายไปแล้วดูจะชอบอานนท์ซะด้วยผ้าฝ้ายจึงได้นั่งดูคนนั้นทีดูคนโน้นทีไปเรื่อย ผ้าฝ้ายน้ำหมดแล้วเดี๋ยวพี่เติมให้นะ แนนเดินกลับมาจากการเข้าห้องน้ำจู่ๆก็อาสาเติมน้ำให้กับน้องแนนถือแก้วไปหาอานนท์ก่อนจะหยิบซองยาเล็กๆในร่องอกออกมาเทใส่แก้วน้ำจากนั้นก็ยื่นแก้วให้อานนท์เติมน้ำอัดลมลงไปคนทั้งสองยิ้มให้กันก่อนที่แนนจะถือกลับมามอบให้ผ้าฝ้าย ทุกคนคะร้านจะปิดแล้วเรามาชนแก้วกันรอบสุดท้ายกันก่อนนะคะ หมดแก้วไปเลยค่ะ แนนถือโอกาสนี้พูดขึ้น ทุกคนลุกขึ้นมาชนแก้วและกระดกกันจนหมดผ้าฝ้ายยกน้ำอัดลมดื่มจนหมดแก้วเช่นกัน นั่งคุยกันอีกไม่นานพนักงานของร้านก็เข้ามาเช็คบิลเพราะร้านจะปิดแล้วสาวๆต่างก็พากันแยกย้ายทุกคนพร้อมใจกันกลับแท็กซี่เพราะว่าขับไม่ไหวแล้ว ฝ้ายไหวไหมอ่ะ แนนถามขึ้นหลังจากเห็นผ้าฝ้ายมีท่าทีแปลกๆเป็นไปตามแผนของแนนอีกคนเดินโซเซไม่ตรงทางแถมยังสลึมสลืออีกด้วย ไม่สบายหรือเปล่ากินแค่น้ำอัดลมไม่น่าจะเมานะพี่ว่า ฝ้ายเป็นอะไรไม่รู้ค่ะ ร้อนแปลกๆพี่แนนไปส่งฝ้ายที่คอนโดหน่อยได้ไหมคะ ผ้าฝ้ายร้องขอเธอคิดว่าร่างกายของเธอไม่ปกติเธอรู้สึกร้อนๆมึนๆคล้ายอยากนอนคิดว่าคงขับรถต่อไปไม่ไหวแน่จึงขอความช่วยเหลือจากรุ่นพี่ที่ไว้ใจ พี่ไม่รู้จักคอนโดฝ้ายเลยอะเอางี้ก็แล้วกันไปนอนที่คอนโดพี่สะดวกสุดแล้วพรุ่งนี้ก็ค่อยกลับมา แนนคนเจ้าเล่ห์เสนอขึ้น แล้วแต่พี่แนนเลยค่ะ ผ้าฝ้ายที่ง่วงมากจนตาจะปิดบอกเธอขับรถไม่ไหวคงบอกทางพี่แนนไม่ไหวแน่ ในขณะที่แนนพยุงผ้าฝ้ายไปขึ้นรถเอาผ้าฝ้ายไปขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปในตอนนั้นที่สติของผ้าฝ้ายก็ดับวูบ เจอกันที่โรงแรมนะอานนท์ฉันกำลังจะพาสาวน้อยแสนสวยไปส่งให้นายแล้ว แนนโทรหาอีกฝ่ายทันทีหลังจากที่เหยื่อสาวสลบไปแล้วแนนเลี้ยวเข้าโรงแรมหรูแบบรีสอร์ทที่มีบ้านเป็นหลังและแยกตัวเป็นสัดส่วน แนนเข้าไปจอดรถจากนั้นก็ปลุกผ้าฝ้าย ผ้าฝ้ายตื่นตื่นสิจ๊ะมาถึงแล้ว ผ้าฝ้ายสลึมสลือลืมตาขึ้นเธอทั้งง่วงทั้งมึนและยังรู้สึกร้อนอีก หืม ถึงแล้วเหรอคะทำไมถึงเร็วจัง ไหวไหมช่วยพี่หน่อยพี่แบกผ้าฝ้ายไม่ไหวนะ แนนบอกผ้าฝ้ายให้เดินไปข้างหน้าอย่าหลับกลางอากาศขณะที่พาอีกคนเดินไปตามทางเดินเข้าหน้าประตูแนนไขกุญแจบ้านแล้วก็พาผ้าฝ้ายเข้าไปวางบนเตียง หนักเหมือนกันนะเรา ขอโทษนะผ้าฝ้ายพี่จำเป็นต้องทำนะ แนนพูดกับเด็กสาวจัดให้อีกคนนอนดีๆเปิดแอร์ให้คลายร้อนจากนั้นก็ออกมารอที่ด้านนอกสักพักรถของอานนท์ก็ขับตามมาอานนท์จอดรถที่บ้านหลังถัดไปแล้วหอบเอาเจนที่เมาแอลงมาด้วย แนนเปิดประตูห้องเดินนำคนทั้งคู่เข้าไปอานนท์ก็พาสาวขี้เมาวางลงบนเตียงก่อนจะแบมือแล้วขอกุญแจห้องของผ้าฝ้าย อ่ะนี่อย่าหักโหมมากนักล่ะ แนนว่าแล้วยื่นกุญแจห้องให้ พี่แนนเองก็เหมือนกันนะครับ อานนท์ตอบแล้วเดินออกไปเขากับพี่แนนทำงานร่วมกันเริ่มจากพี่แนนไม่พอใจที่พี่เจนดูจะสนใจเขาพี่แนนขอให้เขาเลิกยุ่งกับพี่เจนอานนท์จึงเสนอว่าให้เอาผ้าฝ้ายมาแลกแล้วเขาจะไม่ยุ่งกับพี่เจนหนำซ้ำยังจะถวายตัวพี่เจนให้ด้วยซ้ำเท่านั้นแหละพี่แนนก็ตกลงคนทั้งสองจึงวางแผนร่วมกันจนถึงตอนนี้แผนการก็สำเร็จไปได้ด้วยดี อานนท์เปิดประตูห้องเข้ามาวันนี้เขาจะมีความสุขกับผ้าฝ้ายอย่างที่เคยฝันไว้ก่อนจะเดินเข้ามาที่เตียงชายหนุ่มนั่งลงข้างๆผ้าฝ้ายก่อนจะใช้มือไล้ไปยังแก้มสาวคนที่เขาอยากได้นักหนา มาเป็นเมียพี่ซะดีๆ เขาก้มลงแล้วชิมความหวานที่ริมฝีปากของเหยื่อสาว ผ้าฝ้ายรู้สึกถึงแรงยวบของเตียงก่อนจะพยายามลืมตาขึ้นมาแล้วก็พบว่าเป็นนายอานนท์เธอพยายามจะพลิกตัวหนีทว่าร่างกายกลับไม่เป็นไปตามที่ใจสั่ง ช่วยด้วย นั่นคือเสียงร้องอันเบาหวิวซึ่งผ้าฝ้ายเปล่งออกมาได้จากลำคอก่อนที่สติของเธอจะหมดไป หนึ่งเดินทางมาถึงเมืองไทยพอดีลงจากเครื่องปุ๊บหนึ่งก็โทรหาแม่ๆทันทีคุยกันอยู่สักพักหนึ่งก็ขึ้นรถที่น้องเธอส่งคนมารับแล้วตรงไปหาผ้าฝ้าย อีกคนจะดีใจไม่น่าที่ได้เจอหนึ่งต้องดีใจสิเพราะเราไม่ได้เจอกันมาตั้งปีกว่าแล้วหนึ่งตั้งใจจะชวนอีกคนไปเที่ยวทะเลใกล้ๆสักหน่อยเห็นว่ามีวันหยุดยาวตั้ง3 วัน เช้าวันอังคารผ้าฝ้ายมาทำงานด้วยใบหน้าที่อิดโรยเหมือนคนร้องไห้มาอย่างหนัก แนนหลบหน้าผ้าฝ้ายมาตั้งแต่เช้าจนกระทั่งถึงเวลาเลิกงาน พี่แนน ผ้าฝ้ายวิ่งตามอีกคนมาถึงที่จอดรถแนนจงใจหลบหน้าเธอวันนี้เธอต้องถามอีกคนให้รู้เรื่อง พี่แนนหยุดเดี๋ยวนี้นะคะหลบหน้าฝ้ายทำไม ผ้าฝ้ายตะโกนตอนนี้มีแค่พวกเธอสองคนที่อยู่ในลานจอดรถ แนนรีบวิ่งไปให้เร็วที่สุดแต่เธอช้ากว่าเด็กฝึกงาน ผ้าฝ้ายวิ่งมาขวางหน้าของแนนเอาไว้ พี่แนนทำแบบนั้นกับฝ้ายได้ยังไงคะเสียแรงที่ฝ้ายรักแล้วก็เคารพพี่ ผ้าฝ้ายโกรธหน้าแดงหน้าดำ คือฝ้าย คือพี่ แนนหลบหน้ารุ่นน้องสาวด้วยว่าแนนมีความผิด ฝ้ายพี่ขอโทษอย่าแจ้งตำรวจได้ไหมพี่มีครอบครัวต้องเลี้ยงดู แนนยกมือไหว้ขอร้องรุ่นน้องสาว แล้วฝ้ายล่ะคะไม่มีพ่อมีแม่ไม่มีครอบครัวหรือยังไงพี่แนนไม่สงสารฝ้ายหรอ ผ้าฝ้ายเสียใจจนน้ำตาไหล ถ้าพี่แนนโดนบ้างจะรู้สึกยังไงคะเราเป็นผู้หญิงด้วยกันแท้ๆทำกันลงได้ยังไงคะ ผ้าฝ้ายเข้าไปจับแขนของแนนเอาไว้จากนั้นก็เขย่าอย่างแรง พี่ขอโทษ แนนก้มหน้าก้มตาสำนึกผิดเป็นเพราะแนนเองสำนึกความผิดชอบชั่วดีของแนนหายไปไหนกันนะ ฝ้ายไปแจ้งตำรวจไว้แล้วยังไงพี่แนนก็รอหมายจับเอาไว้เลยนะคะ ฝ้ายไม่ปล่อยเอาไว้แน่ พอฝ้ายเอาจริงแล้วแนนเองก็ฟังแล้วก็ได้แต่ก้มหน้าเพราะรู้สึกสำนึกผิดอย่างยิ่งความวัวไม่ทันหายความควายก็เข้ามาแทรกหมดกันชีวิตวัย30 ปีคงได้กินข้าวแดงละทีนี้ ถึงแนนจะหนีก็คงไม่รอดอยู่ดีโชคดีที่ไม่มีพ่อแม่พี่น้องเพราะพ่อแม่ของแนนตายตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยแนนอยู่คนเดียวมาโดยตลอดพี่น้องที่ไหนก็ไม่มี ถ้าจะเข้าคุกอย่างน้อยพ่อกับแม่ก็ไม่ได้อับอายขายขี้หน้าพับไฟเดินจากไปแล้วเหลือแค่แนนที่ยืนสำนึกผิดอยู่เพียงลำพัง แนนรีบกดโทรศัพท์หาป้าแจนก็ในเมื่อทำผิดก็คงต้องยอมรับผิดแนนเองก็ไม่ใช่คนเลวร้ายเพียงแต่บางครั้งแนนเองก็โดนความรักเล่นงานเท่านั้นเอง สวัสดีค่ะป้าแจน แนนจะขอลาออกนะคะพรุ่งนี้จะยื่นซองข่าวให้ตอนเช้านะคะ แนนรีบพูดแล้วก็รีบชิงวางสายเพราะกลัวว่าป้าแจนจะถามถึงเหตุผลให้ตำรวจไปตามแนนที่บ้านยังจะดีกว่าให้มาตามจับที่ทำงานแนนยอมรับว่าอายคนโดยเฉพาะเจนก่อนที่จะเดินขึ้นรถแล้วก็รีบขับออกไปจากที่ทำงานทันที พาฝ้ายกลับมาถึงคอนโดในช่วงเย็นเธอแวะซื้อของในตลาดสดแล้วก็แวะห้างสรรพสินค้าเพื่อซื้อของกินมาตุนแล้วก็มาทำกับข้าวต่อ หลังจากฝึกงานเสร็จแล้วพาฝ้ายจะว่างเอามากๆอาทิตย์หนึ่งเข้าเรียนแค่ 2-3 คาบเท่านั้นแล้วถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเธอจะเรียนจบในอีก2 เดือนข้างหน้าแม่ลินดาถามว่าอยากเรียนต่อเลยไหมพาฝ้ายยังให้คำตอบไม่ได้หรอกใจหนึ่งก็อยากเรียนอีกใจก็อยากลองทำงานหาประสบการณ์สัก 1-2 ปีก่อนพาฝ้ายลงมือทำกับข้าว 2-3 อย่างก่อนจะไปอาบน้ำให้สายน้ำเย็นๆช่วยชโลมจิตใจอันหม่นหมองของเธอได้คลายลงไปจากนั้นเธอก็แต่งตัวแล้วออกมาทานอาหารที่ทำเอาไว้พาฝ้ายจัดโต๊ะเสร็จแล้วเดินไปเปิดทีวีกินข้าวไปด้วยดูทีวีไปด้วยนั่นเป็นช่วงเวลาที่เธอโปรดปรานมากที่สุด พี่ก็หิวนะไม่เห็นเรียกพี่ทานด้วยเลย หนึ่งเดินออกมาจากห้องนอนใหญ่ลูบท้องป้อยๆวันนี้ทั้งวันได้กินแค่ขนมปังกับน้ำส้มที่ติดตู้เย็น พาฟ้ายังทำหูทวนลมเธอกินข้าวของตัวเองไปเรื่อยหนึ่งเดินไปตักข้าวใส่จานจากนั้นก็ถือมานั่งกินข้าวกับอีกคนอาหาร3อย่างของโปรดของหนึ่งทั้งนั้นเลยนี่นา พอหนึ่งกำลังจะตักพาฝ้ายก็ดันอิ่มหญิงสาวหยิบจานไปล้างจากนั้นก็เดินเข้าห้องแล้วล็อกประตูไปเลยคนตัวสูงก็หิวจะงอก็ไม่ได้เพราะว่าโดนสั่งห้ามเอาไว้หนึ่งต้องกินข้าวตามลำพังให้หมดพาฝ้ายฝีมือทำกับข้าวใช้ได้เลยนี่แหละว่าที่แม่ของลูกหนึ่งในอนาคตแต่ตอนนี้ต้องเป็นเด็กดีซะก่อนเดี๋ยวพ่อฝ้ายจะโกรธหนึ่งหนักมากกว่าเดิมหนึ่งเดินเอาจานไปล้างเก็บจากนั้นก็กลับมานั่งเล่นที่โซฟาดูหนังไปเรื่อยๆจนกระทั่งเผลอหลับไป ราวๆเที่ยงคืนพาฝ้ายออกมากินน้ำเธอนอนไม่หลับพอเปิดประตูออกมาก็เห็นว่าคุณหนึ่งนอนขดด้วยความหนาวพาฝ้ายจึงเดินไปเพิ่มอุณหภูมิแอร์จากนั้นก็เดินเข้าห้องเพื่อหาผ้าห่มผืนเล็กๆมาให้ อุ๊ยคุณหนึ่งหยุดเดี๋ยวนี้นะคะ พาฝ้ายกำลังจะห่มผ้าให้คุณหนึ่งทว่าโดนจู่โจมจากคนที่เพิ่งตื่นหนึ่งฉุดเธอให้ลงมานอนกอดเอาไว้ ปล่อยนะคะ พาฝ้ายดิ้นคลุกคลักอยู่ในอ้อมกอดของสาวแขนยาว พี่ขอโทษยกโทษให้พี่ไม่ได้หรอ หนึ่งพยายามกอดสาวตัวเล็กซึ่งกำลังดิ้นยุกยิกจะหนีจากตน คุณหนึ่งปล่อยนะคะถ้างั้นฝ้ายจะไล่ออกไปจากห้องให้คุณหนึ่งไปนอนที่อื่น ผ้าฝ้ายหยุดดิ้นแล้วก็หันมาขู่คนตัวโตกว่า พี่ขอโทษค่ะฝ้ายอย่าไล่พี่เลยนะ หนึ่งปล่อยมือที่กอดอีกคนเอาไว้ได้กอดได้ดมแค่นี้ก็ชื่นใจมากแล้วตั้งแต่กลับมาผ้าฝ้ายก็ไม่ยอมให้หนึ่งเข้าใกล้เลยคนตัวเล็กลุกออกจากตัวของหนึ่งก่อนจะเดินไปหยิบน้ำมาหนึ่งขวดแล้วก็เดินเข้าห้องไปในทันทีผ้าฝ้ายแอบหันไปเห็นหนึ่งมองตามตาละห้อยเธอรีบเข้ามาในห้องของตัวเองแล้วก็เอามือจับไปที่หัวใจตน เมื่อกี้ผ้าฝ้ายเกือบใจอ่อนแล้วแววตาคู่นั้นไหนจะหน้าอกคู่นั้นอีกไหนจะขายาวๆนั่นอีกไม่ได้ไม่ได้นะผ้าฝ้ายเธอต้องใจแข็งเอาไว้ คุณหนึ่งนี่ก็กระไรใส่ไม่ได้ยังไงกันแค่เสื้อกล้ามกับกางเกงในคิดว่าตัวเองถ่ายโฆษณาวิกตอเรียซีเคร็ตอยู่หรือไงนะ โกรธก็โกรธรักก็รักคิดถึงก็คิดถึงแต่คิดขึ้นมาทีไรความโกรธมันก็มีพลังเหนือกว่าเพื่อนทุกที ย้อนกลับไปที่วันก่อนหน้าผ้าฝ้ายตื่นขึ้นมาตอนเกือบเที่ยงเมื่อคืนเธอคิดว่าตนเองโดนวางยาแน่นอนเธอง่วงซึมไม่มีแรงแต่พอจะมีสติอยู่บ้างอีกทั้งยังมีอาการเจ็บแปลกๆตรงกลางระหว่างขานี่แหละที่มันมากกว่าปกติ ผ้าฝ้ายรับรู้ได้ว่าเมื่อคืนเกิดอะไรกับร่างกายของเธอคลับคลายคลับคลาวว่ามีอะไรกับหนึ่งทั้งคืนหนึ่งเรียกชื่อเธอเธอก็คลางชื่อคุณหนึ่งไม่ขาดปากจนกระทั่งเราทั้งคู่เหนื่อยแล้วก็กอดกันหลับไปแต่มันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะในเมื่อคุณหนึ่งอยู่อเมริกาอีกคนอยู่ตั้งไกลพับฝ้ายน้ำตาไหลเธอโดนข่มขืนถึงแม้จะไม่ใช่ใช้กำลังปลุกปล้ำแบบนั้นก็เถอะแต่เธอโดนวางยาเธอไม่มีสติแล้วถ้าท้องหรือว่าติดโรคร้ายล่ะ ไอ้อานนท์ไอ้เลวชาติชั่วเธอน่าจะระวังตัวให้มากกว่านี้ผ้าฝ้ายนั่งร้องไห้น้ำตาไหลอยู่ที่เตียงตรงไหนก็ไม่รู้เธอคิดถึงแม่ไหนจะคุณหนึ่งอีกเธอคงไม่มีหน้าไปพบใครแล้วผ้าฝ้ายได้แต่รู้สึกเกลียดและขยะแขยงตัวเองเกินทนเธอนอนร้องไห้เสียใจอยู่คนเดียวบนเตียงเธอจะร้องจนกว่าน้ำตามันจะหมด ความอดสูกัดกินในหัวใจชั่วขณะหนึ่งผ้าฝ้ายมีความคิดว่าจะฆ่าตัวตายไปซะแต่แล้วหน้าของแม่หน้าของน้องก็ลอยผ่านมาแล้วคนที่อยู่ข้างหลังเราล่ะเขาจะอยู่ยังไงนานกว่าสติจะกลับคืนมาได้บ้างผ้าฝ้ายขอเวลาคิดก่อนว่าจะทำยังไงต่อไปดีเธอจะเก็บเรื่องนี้เอาไว้คนเดียวหรือจะระบายให้ใครฟัง